โอ้โหครับ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลกำลัง กินอาหารครับ บ่อนเฮาให้อาหารบ่เพียงพอบ่ให้มันอีกหลายๆในเด้อ
คุหนึ่งอยู่
นี่คู่หนึ่งบ่
คุดำ
นี่คู่หนึ่งครับ
ประมาณ
อยู่นี่
โลกว่า
สองพันตัวครับสองพันตัว
โล
สองพันตัวมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
โล โลสองโลสองขีด
นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบ่อเฮา บ่อมานาเฮา ยาวห้าสิบเมตรครับ โอเคกว้างครับกว้าง นี่ครับ มีตัวน้อยตัวใหญ่ เสียงกินอาหารฉับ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  นี่ครับทางนี้ หน้าเบิ้งเป็นแต่เบิ้งครับเป็นแต่เบิ้ง มันก็คักแน่ อืม พูดครับ ด้านนี้ครับ ด้าน สงสัยกินบ่ทันอิ่ม นี่ครับ เลี้ยงปลาไว้รอตกครับ สองพันตัว ครับ เวลายามเย็น ท้องฟ้าสวยงามครับ พระอาทิตย์กำลังตก โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีผม อืม ยังคอยติดตามช่องมานาเฮาด้วยครับเด้อคอยติดตามให้พ่อศักดิ์แม่แก้วนะครับเด้อ มาเสียอัปเดตไปเรื่อยๆว่าช่วงไหนเสียจังใดครับในบ่อนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม